ครับ สวัสดีครับผม พบกับบ่าวจิอีกแล้วครับผม นี่กะกับบัวเชษฐ์ครับ ก็พามาเบิ่งอีกหนึ่งอาชีพนะครับ เสริม อยู่แถวนี้ก็ปลูกมัน ทำไร่ทำสวน ปลูกอ้อยครับ อันนี้ก็เป็นอาชีพเสริมเพิ่นนะ ว่าอาชีพหยัง พาพี่น้องมาเบิ่งครับ กบครับผม เพิ่นเลี้ยงกบขายครับ ก็เป็นญาติๆ กันนี่แหละครับ เดี๋ยวพาเบิ่ง ไหนล่ะ หาทางมองเปิดกันครับ เปิดทางใดเนาะ โอ้ เพิ่นมัดไว้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งครับ เจ้าของบ่อยู่ จักไปทางไหน พามาเบิ่งลูกกบ อู้ พี่น้อง นี่ครับ อาชีพเสริมนะครับ เพิ่นขายต้นละบาท ใส่นี่ต้นละบาทครับ เพิ่งเพาะใหม่ๆ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 3 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์นี่แหละ ก็ใส่หัวแม่มือครับ ขะกันไปครับ คอกนี่ก็ประมาณ บ่อนี่ก็ประมาณ 200-300 โตครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต่อ เบิ่งอีก เบิ่งอีก อันนี้เป็นบ่อใหญ่ครับ บ่อใหญ่ อันนี้เป็นบ่อใหญ่เด้นี่ โอ้ อันนี้เป็นบ่ออนุบาลครับ บ่อไซส์เล็กครับ ไซส์น้อยครับนี่ ครับ ไซส์น้อยๆ ครับ ขายครับ ขาย อยู่บ้านสนพัฒนาครับ ตำบลสะเดา อำเภอบัวเชดครับผม อันนี้เป็นลูกน้อยครับ โอ้ย เป็นหมื่นๆ เป็นพันๆ โตนี่ กินกันแน่นะ มันหลายโพด อ่ะ พามาเบิ่งบ่อพ่อแม่พันธุ์ครับ โอ้ ออกอยู่ข้างนอกก็มีตัวนี้ โอ้ ออกอยู่นี่ข้างนอกก็มีครับ มาเบิ่งพ่อแม่พันธุ์ครับ ใหญ่ส่ำใด นี่พ่อแม่พันธุ์ครับ 2 ตัวโลครับ <laughs> เบิ่งครับ โอ้ย กระโดดขึ้นสิกัดไหม <laughs> กระโดดครับ กระโดดสิกัดฮอดนิ้วครับ แม่งใหญ่ครับ โอ้โห เบิ่งครับพี่น้องครับ อุ้ยว่ะ เบิ่งครับ โอ้ยว่ะ กระโดดสูงแฮงครับ กระโดดกัดมือเลยนะครับนี่ งับ บ่มีแข้วแต่งับ อันนี้พ่อแม่พันธุ์ครับ 2 ตัวโลครับ ฝั่งนี้ก็ บอกกับกล้อง <laughs> ฝั่งนี้ก็ใหญ่แล้วครับ โอ้ อันนี้พร้อมขาย พร้อมผัด พร้อมกินนะครับนี่ อันนี้ก็เข้าคู่กันล่ะ ตอนนี้ก็ 4-5 ตัวโล ตัวละ 3 ขีด พ่อแม่พันธุ์ที่อีก อันนี้เปิดหม่องใดเนาะ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง ให้เอฟซีเบิ่งก่อน พ่อแม่พันธุ์ครับ อันนี้คัด อันนี้ก็ขาย เบิ่งครับ มันหิวเหยื่อไหม มันโดดไหม เบิ่งครับ โอ้ยว่ะ นี่ครับ อาชีพเสริมครับ หลังจากทำไฮ่ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดสวน
ใหญ่อยู่ตัว
ฮะ
ปลาดุกใหญ่
บ่ มีปลาดุกบ่ โอ้ ปลาดุกเลี้ยงข้างนอก โอ้ ข้างในเลี้ยงกบ
โอ้ มันใหญ่ฮอด 2-3 โลแล้ววะ
นี่ครับ เจ้าของสวนพ่อใหญ่ทองครับ <laughs> อาชีพเสริม เฮ็ดสวนเสร็จแล้วก็มาเลี้ยงกบ พู้นอยู่ข้างในลึกๆ มีฮอดปลาดุก ก็ได้ปล่อยปลาดุกพุ่นนะ ใส่ละปลาดุก โอ้ยเนี่ย
เวลาลงไปแล้วมันแล่นมาอันนี้ครับขา
บ่ โอ้ เลี้ยง นี่ครับ พื้นที่แคบๆ ครับ ใช้แบบเกิดประโยชน์แฮง เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา
มันเลยมา มันมา
อันนี้ก็คัดไส้ออกมาขาย อันนี้พร้อมทำอาหารได้เลยครับ โลเท่าไหร่นะพ่อใหญ่ ขาย กบ โลเท่าไหร่ โลละ 100 หรือโล 80
โอ้ย ขายหยังแพง
ขายโลเท่าไหร่กันนะ
โอ้ย อย่างหลายก็ 80 ผมว่า
ขายโล 80 ครับ
บ่เคยขายแพงนะ
อยู่บ้านสนครับ บ้านสน สนพัฒนานะ นี่สนสามัคคี สนนี่ บ้านสนนะครับ หลายหลายครับ มันก็เพาะไปขายนะ ก็มีร้านค้าร้านขายมาซื้อไปเฮ็ดกับข้าว เดี๋ยวให้เบิ่งครับ เบิ่ง นี่ อู้ย นี่ครับ พื้นที่แคบๆ ครับ สามารถใช้เกิดประโยชน์หลายครับ ปลูกผักปลูกหญ้าเบิ่ง โอ้ หลายครับ ปลูกดอกกระเจียวก็มีครับ มันกล้วย ดอกกระเจียว ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด โอ้ครับ สวนเพิ่น สวนประมาณไร่หนึ่งน้อยๆ นะ ปลูกหลายอย่าง นี่ครับ พามาเบิ่งอาชีพเสริมครับ หลังจากเฮ็ดสวนเนี่ย คลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ไปพบพ้อกันใหม่อีกครับผม คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ